หลังจากที่ทำงานประจำเป็นครูสอนหนังสือ และกิจกรรมยามว่างคือศิลปะ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนความคิดของเขาให้อยากเป็นนักศิลปะบำบัดขึ้นมา ซึ่งก็ต้องเลือกทางเดินใหม่ และทางเดินของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ยังอยู่กับสิงห์ไอดอลนะครับ กับโจ๊กแล้วก็คุณครูมอสนะครับนักศิลปะบำบัดในเบรกที่สองนะฮะเมื่อกี้พูดถึงว่าครูมอสได้ไป เก็บกระเป๋าเรียนต่อที่เยอรมันในเรื่องศิลปะบำบัดแล้วคราวนี้
ครับครับก็จริงๆแล้วมันใช้เวลาหลายปีมากเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
หนึ่งก็คือต้องไปเรียน Fine Art
Fine art
ที่นู่นก็คือเป็นโรงเรียนศิลปะนะครับต้องมีพื้นฐานต้องค่อยๆศึกษาในเรื่องของปรัชญาของทางนู้นนะครับ
อ่ะฮะ ครับ อืม อืมฮึ
ซึ่งมันก็มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ยังไง
อืม
นะครับก็เราใช้เวลาหลายปี
หลายปี
นะครับเรา สามารถบอกว่าใช้เวลาหลายปีแล้วก็เดินเดินทางไกลพอสมควรอาจจะไปหลายที่ด้วย
อืม อืม
เอ่อเพื่อให้เห็นว่าเราเราเจอครูที่เราต้องการด้วยอันนี้คือโดยส่วนตัวเลย
อืม อืม
ครับ เรา จนเรามั่นใจเราก็กลับมาที่นี่นะครับที่สมิติเวชศรีนครินทร์เนี่ยครับ
ครับนี่คือเป็นที่ทำงานที่แรก
ใช่เราก็เริ่มต้นด้วยการที่เป็นนักศิลปะ
อืม
บำบัดที่นี่ก็ตั้งแต่เอาอุปกรณ์มาเซตห้อง
อืม
หาห้องที่เหมาะสม แล้วก็วันนั้นก็เป็นคุณหมอนี่แหละที่ส่งคนไข้
อ่าฮะ
มาให้ลองทำงานเบื้องต้น
ซึ่งเป็นคนไข้เด็ก
ใช่ครับแล้วก็ จริงๆเราตื่นเต้นนะ <chuckles> เพราะมันเหมือนเป็นเป็นวิชาชีพใหม่แล้วเราก็จริงๆเรายังประสบการณ์น้อยอยู่
อืม อ่า ครับ
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้เริ่มต้น
ครับ
ยังจำได้นะครับถ้าจะถ้าจะให้เล่าต่อนะครับยังจำได้เลยว่า คนไข้คนแรกเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่พูดกับใคร <chuckles>
ผ่านไปกี่เดือนนะครับกว่าเด็กคนนั้นจะดีขึ้น
ประมาณสามเดือน
สามเดือนคือคุณหมอก็เล่านิทานบ้าง
ครับ ใช่ก็คือทำทำงานเส้นบ้างปั้นบ้างระบายสีน้ำบ้าง
ทำให้เขาทำงานศิลปะอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเขายอมทำเหรอครับ
ก็ตอนนั้นเหมือนเราเราก็เหมือนได้ฝึกฝนมาบ้างแล้วเราก็เอ่อหาคือเขายอมทำแต่เขาจะไม่พูด
อ๋อ
เลยสักคำเดียว
อ่า
ครับคือการที่เขาพูดคำเดียวเนี่ยมันเป็นเหมือนโอ้เสียงสวรรค์เลยอะถ้าเขาได้พูดออกมาสักคำหนึ่งแต่มันมีรอยยิ้มมันมีความชื่นบานในตัวของเขา
เออ เออ อ๋อคืออย่างน้อยก็คลายเครียดได้ก่อนอันดับแรก
ครับ ครับแล้วเขาก็อาจจะไปพูดกับหมอมากขึ้น
ๆเออสรุปแล้วยอมพูดกับหมอ
แล้วก็พูดกับ ครับแล้วก็หรือว่าพูดคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้น
เออ
ครับจริงๆแล้วเป็นเป็นการเริ่มต้นที่โหดมากเลยนะเคสแรกเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่ายากพอสมควรแล้วเราก็มีเคสที่สอง
อืม
สาม สี่ ค่อยๆ ค่อยๆมาด้วยความที่หลากหลายปัญหาหลากหลายแง่มุม
และและเคสส่วนมากที่เด็กๆเข้ามาจะเป็นเป็นแนวไหนฮะ
จริงๆแล้วในยุคนั้น <laughs> ต้องใช้คำว่าในยุคนั้นแต่ไม่ถึงกับ เก้าสิบสาม ปีที่แล้วนะ
อือฮะ
ใน สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเด็กสมาธิสั้นน้อยนะ
น้อย
น้อยกว่ายุคนี้
อ่า
ในยุคนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของปัญหาทางอารมณ์เราเรียกว่า emotional problem อันนี้คือพูดรวมๆพูดแบบตีขลุมเช่นแบบว่าปัญหาเด็กเก็บตัวเด็กปรับตัวไม่ได้
ครับ อืมอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างนั้นค่ะใช่ มันก็ยังไม่เรียกว่าเป็นเป็นโรคแต่ว่าเป็นเป็นความสัมพันธ์เบื้องต้นของการเลี้ยงดูบางบ้านอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงจะต้องเลี้ยงยังไงหรือว่าอาจจะตำหนิเด็กอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าลูกๆของเขาอาจจะยากอยู่อะไรเงี้ยครับครับ
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ใหญ่เข้ามาส่วนมากจะเป็นอาการหรือโรคประมาณไหนฮะ
ครับจริงๆแล้วพอผู้ใหญ่นี่มันก็จะเหมือนเป็นผู้ป่วยจิตเวช นะครับก็คือมีความซับซ้อนของปัญหา
อ๋อ เยอะกว่า
เยอะนะครับอาจจะปัญหานี่อาจจะเรื้อรัง
ครับ
หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ทับถมกันแต่โดยพื้นฐานเนี่ยนักนักบำบัดเนี่ยก็ต้องกลับไปดูว่าเขา
เออ
เขาวาดรูปอย่างไรเขาระบายสีอย่างไรเขาปั้นอย่างไรก่อน
มันจะส่งสื่อออกมาให้เห็น
คือหนึ่งก็คือเรา เราอาจจะได้รับการส่งต่อจากแพทย์ ด้วยด้วยแฟ้มแต่ว่านักบำบัดเองก็ต้องมองเป็นรายบุคคลว่าในใน
อืม
คนคนนี้ที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับเขายืนอยู่ในสถานการณ์ไหนและ
อืม อ่าถ้าสมมติเราวิเคราะห์อาการได้แล้วเราจะบำบัดเขายังไงอะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ได้เนี่ยเออเราก็ต้องใช้เวลาประมาณ สามสี่ ครั้ง
อืม
ซึ่งซึ่งเรามั่นใจปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นกลับไปที่ตัวฐานความรู้ของเราก่อน
อืม
ว่าเราอธิบายอย่างให้ง่ายๆนะคือเราต้องพูดถึงคำว่าสมดุล
อือฮึ
เวลาเราพูดสมดุลเนี่ยเราเคยได้ยินว่าคนที่ใช้ฐานหัวในการดำเนินชีวิตเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะ
อือฮึ
แบบว่าคิดตลอดเลยคนนี้คิดตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่าฐานที่อยู่ตรงกลางอ่ะที่เป็นที่อยู่ของหัวใจอ่ะมันขาดการทำงาน
เออ อืม
เพราะทีนี้มันจะมีมันจะมีรูปวาดแบบไหนล่ะที่ทำให้เขาเนี่ยได้หายใจเพราะว่าหัวใจเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับปอดปอดมีความสัมพันธ์กับการหายใจเข้าและหายใจออก
อืม อืม
เราจะเห็นได้ว่าคนที่ใช้ฐานหัวในการทำงานอ่ะพอเขา ปิดคอมพิวเตอร์เสร็จหกโมงเย็นเนี่ยสิ่งแรกเขาอาจจะแบบถอนหายใจ
อืม
นั่นแสดงว่าการทำงานของระบบสุขภาพของเขาเนี่ยมันไม่มีความ
สมดุล
สมดุลเพราะฉะนั้นพอเราเราจะมาทำงานกับผู้คนในแบบนี้หรือว่าคนที่มีความเจ็บป่วยจากฐานฐานหัวเนี่ยเราจะทำงานกับการใช้สีเพราะสีเนี่ยมันพาเราออกไปเสมอ
อืม
เพราะสีมันมี
อืม
movement นะสีมันไม่ใช่เป็นธงชาตินะ
อืม
ที่เป็นแดงขาวน้ำเงินขาวแดงแต่สีมันมีการเคลื่อนที่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อใครคนหนึ่งระบายสี เขาก็เคลื่อนที่ไปกับสี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ความเป็นนักศิลปะบำบัดเนี่ยเราจึงพาเขาไปว่าเขาจะระบายสีอะไรดี
อืม
เขาจะเคลื่อนที่ยังไงดีเพราะบางคนเนี่ยมันเหมือนไม่เคลื่อนที่เลย โดยโดยสภาพในใจของเขานะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ผู้ป่วยหรือผู้มีอาการเนี่ยเข้ามารับการรักษาแล้วก็ดีขึ้นได้
ครับ ครับผมว่าเป็นเป็นทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเลือกหนึ่ง
เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีคนถามนะ ร้อยคนถามผมสักเก้าสิบเก้าคนมาเขาวาดรูปเป็นมาก่อนหรือ
เออ
จริงๆเขาไม่ได้วาดรูปเป็นมาเลยเขาเป็นใครก็ไม่รู้เราย้อนกลับไปเป็นเด็กอ่ะให้ย้อนกลับไปเป็นเด็กบ้าง
อ่าฮะ
เด็ก กิจกรรมแรกๆของเด็กนะครับนอกจากการเล่นแล้วคือการวาดรูปนะครับ
วาดเขียนระบายสีอะไรว่าไป
เด็กทุกคนจะต้องลากไปที่กำแพงบ้านตัวเอง
เออ
อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ผมย้อนกลับไปว่าเมื่อ สี่หมื่น ปีที่แล้ว
เออ
มนุษย์คนแรกก็วาดรูปได้แล้ว
ในถ้ำอะไรว่าไปทั้งทั้งที่เขาไม่มีความรู้ไม่เคยเข้าโรงเรียน
ใช่ เป็นสัญชาตญาณมนุษย์
สัญชาตญาณ
นะครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ในแผนกเด็กก็จะได้ยินเสียงว่าแบบมีเด็กร้องเด็กอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ดีครับเข้าบรรยากาศแล้ว
ในเข้ากับบรรยากาศของคุณครูมอสนะฮะแต่ว่าช่วงหน้าผมขอแบบว่าไปบุก ห้องทำงานหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ไปดูได้ครับ ได้ครับ
ไปดูหน่อยว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่า นักศิลปะบำบัดเนี่ยห้องทำงานเขาต้องมีอะไรยังไงตกแต่งยังไงอย่างที่ครูมอสบอกว่าตอนแรกมาถึงเนี่ยตกแต่งห้องก่อนเลย
ได้ครับ ครับครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปห้องของครูมอสบ้างดีกว่าครับเจอกันกับครูมอสนักศิลปะบำบัดในสิงห์ไอดอลช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สิงห์